อะไรน้องฟังไม่ได้ยิน
เสียงใหญ่
ชื่อเจียมใหญ่
เออไม่ต้องกลัว พูดไปเลย เดี๋ยวให้คุยกับน้องสาวบอกสิ อะไรของใครหลุดว่ะของป้าหลุด บอกเลย
ชื่อเจียมใหญ่ มีพี่มีน้องหรือเปล่า
มี
มองหน้าจะมีนะมีคุยกับใครอ่ะ
มองหน้าเลย มองหน้ามันเลยลูก มองหน้าเลยลูกไม่ต้องกลัว
คุยกับใคร
อ้าว
เดี๋ยวคุยกับบัวขาวเลยค่ะ
เปิดแป๊บซี่ก็ไม่มีมา
ให้
โอเคครับมาตามกัน
ขาย
มันออกมาผิดคนพอดีเลย
ต่อตอนที่ 2ครับ มาเจอกับขุนกำจัดครับผม
แล้วออกมาเจอกูด้วย เดี๋ยวถ้าหนีเข้าเดี๋ยวมีทุบตามไปทุบข้างหลังเลย
ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ใครคะใครมา
ข้างในมีคนอยู่หรือเปล่า
โอ้ยมีค่ะ
ผมเป็นคนหลงทางมาอยากจะขอน้ำกินสักโอ่ง
อุ้ยโอ่งเดียวคงไม่พอสำหรับคุณเป็นแคงบอกกินได้เลยค่ะ
คนที่ไหนจะตะแคงบอกกินได้
อ้าวจะไปรู้ได้ยังไงล่ะคะ
เปิดประตูหน่อย
ได้ค่ะ
ขอน้ำกินหน่อยครับ
อาคาราแมคคาราบาว
แพง
อุ้ยสวัสดีค่ะคุณพี่
หุย ที่นี่ตู้เย็นพูดได้ด้วย
จะตบปากฉีกเลย พูดจาไม่ดีไม่น่าสรรเสริญ ไม่ใช่ตู้เย็นค่ะอันนี้คน
คนเหรอ
คนค่ะแต่คนได้แค่นี้
แล้วมันแต่คนไม่ค่อยดูอ่ะ
บ้า หลงทางเหรอคะ
หลงทางมาครับ
เดี๋ยวนี้พี่ก็ทันสมัยที่มี GPS ทำไมไม่เปิดล่ะ
ก็ GPS พามาที่นี่
อ๋อพอมาเจอคนสวยนะสิ หิวน้ำเหรอคะ
ใช่
หนูไม่ได้อยู่แค่คนเดียวค่ะ
อยู่กับใครบ้าง
อยู่กับน้องสาวสองคน
อยู่กับน้องสาวสองคน
เดี๋ยวหนูให้น้องออกมาต้อนรับหนูไปเอาน้ำให้
อ่ะเอาน้องออกมาทีละคน
เออ
อยากจะเห็นหน้าเธอชื่ออะไร
หนูชื่อหอย
ชื่อหอย
ค่ะ
อ่ะเอาอีกคนหนึ่งมา
พูดเลยไม่ต้องกลัว
ชื่ออะไร
จิ๋มใหญ่
ชื่ออะไรน้องฟังไม่ได้ยิน
เสียงใหญ่
ชื่อเจียมใหญ่
เออไม่ต้องกลัว พูดไปเลย เดี๋ยวให้คุยกับน้องสาวบอกสิ อะไรของใครหลุดว่ะของป้าหลุด บอกเลย
ชื่อเจียมใหญ่ มีพี่มีน้องหรือเปล่า
มี
มองหน้าจะมีนะมีคุยกับใครอ่ะ
มองหน้าเลย มองหน้ามันเลยลูก มองหน้าเลยลูกไม่ต้องกลัว
คุยกับใคร
อ้าว
เดี๋ยวคุยกับบัวขาวเลยค่ะเดี๋ยวหนูไปเอาน้ำให้
อ้าวเบรกแล้ว
ไป
โอ้
เอา
พูดแสลง
บัวขี้ไปเก็บก่อน
<laughs> โอ้ พูดสะเบะเชียว
หิวน้ำเหรอคะ
ใช่ แต่ตอนนี้น้ำไม่อยากกินแล้ว
บางที
ไม่อยากกินข้าว อยากกินคุณมากกว่า
เด็กน้อยก็น้อยใจไวนะครับ ถ้าเป็นแบบพูดแบบ
สองคนที่จะพูดจาอย่างนี้
นั่นไงพอเห็นปุ๊บความรักเข้าตา
เบ่งอะไรพูดเบ่งอะไรเงี้ยเด็กอาจจะน้อยใจไวครับ
พี่คะกินโออิฟี่ก่อนค่ะ
ไม่เอาแพง
<laughs> โอ้ยชี้
40นะ
โอ้ย
ไม่กล้า
กินเถอะกินเถอะ
กินหรอก40แน่
มันก็เป็นธรรมดานี้นะคะสถานที่ท่องเที่ยวที่ร้านพี่ไปเที่ยวอย่างอื่นแพงกว่านี้พี่ไม่เห็นบ่นเลยอ่ะ ไปแล้วไปยืนรถบัวขาว
หิวน้ำ
อันนี้อย่ามาพูดถึงหอยบัวขาวอย่างนี้นะคะ
พูดถึงหอยบัวขาวได้เลย
ค่ะหนูว่าแบบบัวขาวหอยค่ะมาเย็นนะคะ
นี่ไหม
คือว่า
หอยค่ะ
ใช่จ้ะ
ลักษณะอยากเลิกกินหอยเลยกูเนี่ย
ทำไมอ่ะ
รูปร่างอัปยศอดสูเหลือเกิน
เดี๋ยวพูดไม่ดีเอาหอยหนีบนะคะ มันว่าเอาตัวหนูนั่นหนีบค่ะ
ชื่อบัวขาว
ใช่จ้ะ
อยู่ที่นี่กันสองคน
ใช่
คนที่แรกมีสามตายไปตัวหนึ่งแล้ว
ถูก
มึงอะเด็กไปอยู่มึงก็เพราะอย่างนี้แหละ
แต่ตอนนี้
เกลียดหญิงอย่าเกลียดหน้าตา
รูปร่างมันด้วยหน้าตาน่ากลัวทำตัวน่าเกลียดอะคนอะไรก็ไม่รู้
ถ้าหากว่าคุณจะพูดจาอย่างนั้นเราจะปั้มฉันดีกว่า
ถามจริงเหรอ อุ้ย ชอบคนที่เขาแพ้
โอ้ย
แม่แม่แม่
ไอ้เหี้ยเหมาะแม่ที่คาง
เหรอ
มันไม่แม่ตรงนี้มันไม่ใช่เขาแล้วแหละ หาย ไม่ต้องโทษใครจังไรทั้งนั้นนะ มันเลยผลักขึ้นเก่ง
เนี่ยแหละบ้า ดูสิ
ทำไมลิเกคุยเรื่องกับพี่แจ็คเนี่ยไม่ต้องอาศัยไมค์นะ แต่ละของไมค์
เสียงดังจริง
เนี่ยให้หนูเป็นตัวกระเหลกกระหละอย่างเงี้ยตั้งนานก็ดีแล้ว ให้เป็นได้นางเอกเนี่ยกูอายตัวเองด้วย
ขอเข้ารูสักครู่ได้ไหมครับ
เข้าเรื่องจ้ะ
โอเค
ไปเร็ว
ไปเยี่ยมเมื่อกี้
ๆว่าแล้วแกกลิ่นใช่เลยอะ
ฉันบอกตามตรงเลยว่าฉันสีแพนชอบเธอ รักเธอฉันอยากให้เธอเป็นเมียฉัน เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วยิ่งในดวงใจ บาดน้องและทองข้างในที่อยากตามไปได้ไหมคืนนี้ หัวใจพี่มี10 ห้องเราจะยกให้น้องเอาไหมคืนนี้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 
เป็นอะไรเห็นอะไร
เจอที่ขุนกำจัด
แม่ใครมีน้ำยาล้างจานกระเป๋าเขาบ้าง
ตะเพิดเลย
หนูกลัว
ลักษณะ มึงนั่งมองกูเอง อย่าเล่นแบบนี้นะ
ทำไม
กูจะไม่มีเมียตลอดไป
วันนี้วันฮาโลวีนไง
โอ้ย
ผีหลอกอ่ะแฮ่
มันไม่ใช่ผีหลอกหรอก
ไอ้บ้า วันนี้วันฮาโลวีนไง
ผีหลอก
เออ
ต่อ
นั่งไม่ได้ขับไปอยู่ได้ ถึงมึงขับไม่ได้ทำ
ห้องหนึ่งนี่คือห้องหัวใจและจะให้น้องหายและเก็บไว้ให้ดีห้องสองนี่เป็นหมองนิดๆแล้วพอพี่ไปติดมาจากซ่องกะหรี่ ห้องสามก็จะตามพี่มานะรู้ไหมว่าห้องนี้มีผี ห้องสี่ผีก็ยังมีเขาว่าห้องนี้ผีมันชอบจับหัว
เดี๋ยว
เฮ้ย
พี่ห้องสี่เมื่อกี้อะไรนะคะ
ผีจับหัว
ผีจับหัวก็ว้าย
อย่าขับสิ
น่าเกลียดเกลียดไม่เอาไม่ชอบ
ห้องสี่ผีก็ยังมีและเขาว่าห้องนี้ผีมันชอบจับหัวแต่ห้องห้าน้องอย่าได้กลัว ห้องห้าน้องอย่าได้กลัวถ้าผีมามั่วก็แหกหัวสู้ผี เราผีไม่ได้กลัวเราไง ห้องหกสกปรกนิดหน่อยน้องจงค่อยๆทำความสะอาดให้ดี ห้องเจ็ดที่ต้องย้ายคนเดียวแล้วเพราะไปน้องเยี่ยวห้องขี้ของพี่ ห้องแปดนี่อาหารประจำมีส้มตำชอบไหมคนดี คนตามเนี่ยเขาอยู่เมืองเพชรคนตามเนี่ยเขาอยู่เมืองเพชรเขาตามรถเด็ดตามเพชรแหลกผี ผีจากห้องสี่จากห้องห้ามากิน เออ
มีเดียด้วย
ห้องเก้านี่อย่าเอาเลยน้อง ห้องเก้านี่อย่าเอาเลยน้องเพราะว่าเป็นห้องชักเป้าของพี่
ว่าอะไร
เป้าจุฬา ให้ฉันดาดฟ้าข้างบนไง
กูก็คิดลึกไปไกลไง
ถ้าคิดเหมือนกูจังไรอย่างเดียวเลยนะ ป้อยจุฬา ห้องเก้านี่อย่าเอาเลยน้อง
ไม่ไปไหน
มาแล้วมาแล้ว <laughs> โจรไปหนึ่ง
เอาวันแสกๆมาไล่พ่นยางใส่เขา
เฮ้ย เฮ้ย
อะ
เฮ้ย
อะไร
วันนี้เรามีข้าวแต่เราไม่มีกับเอ้า
เอา
ไหนๆก็ได้ของแล้วส่งไปผัดเผ็ดกันเถอะ
ไม่ใช่ นี่ตลกมึงช่วยใครเนี่ย
มันป้อมหนูมา
เขาปั้มเธอเหรอโอ้ไอ้สิ้นคิด
ไอ้ที่หาย ก็ด่าสิ
กูฟังคนคนนี้เป็นผลพลอยได้ที่ไม่อยากจะได้
เอาเหรอ นี่สรุปว่าพี่เป็นคนเงี้ยลูกตะหลุยตะลือ
ใช่
ไล่ปั้มผู้หญิง ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องมีหมี่เหลืองกันหน่อยแล้ว
ใช่ เจอเอ้ย เนียงสนอง
คู่กัดตลอดกาลเลยครับ
จะมาแนวอีสานใช่ไหม
คนกำ คนกำจัดกับพี่ติ้วครับผม ลำมวย
นี่มึงเป็นใคร ใจมาขวางหน้า นี่มึงเป็นใคร ใจมาขวางหน้าเดี๋ยวเธอชีวา จะต้องเป็นพี่ อยากเต้นคนต้องไปกันหน่อย
เต้นไป
อ่ะน้อง
อะไรเหรอ เอาเพลงนี้เหรอเนี่ย เออเออเนียงอ้อ เออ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  เออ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  เจ็ดเอ้ยเจ็ด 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 เจ็ดไหม เจ็ด
เจ็ดเลย
เจ็ด
พ่อมึงเนี่ย คนหน้าแหก
เอ้าผมร้องเพลงอีสานตามพี่ไง
เล่นไปเล่นมาเสียแม่กันนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นภาษาอีสาน
ภาษาแปลว่า
แปลว่าสวัสดีคุณคนหน้าแปลก
อ๋อ
เจ็ดแม่
โอ้ยที่มากับมึงคือเจ๊แม่ทั้งหมดเลยเนี่ย
เฮ้ย เป็นคนละเมืองดี
คนละเมืองดี
คนละเมืองดี
หมายความว่า
ผมจะมาฝางฝัด
ฝัดฝาง
ฝัดฝาง ไม่เต้นกันด้วย
โอเคครับเดี๋ยวตามมากันต่อครับผม
จะมา